สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับกอลลูกชาวนาวันนี้ผมพามาอยู่ที่โรงแป้งครับขณะนี้ก็ห้าโมงแล้วครับห้าโมงเย็นรถก็มีโอกาสติดคิวนะครับนี่ มาบ้านผมมาครับบารถดตอนกบ,บันไม่มีรถต่ช่วงเนี่ยครับช่วงเย็นครับหลังจากสี่โมงห้าโมงเย็นเนี่ยรถมันจะเข้ามาเยอะครับเพราะเข้าคืนมันเซตพอดีเดี๋ยวตอนนี้ก็รถทยอยไหลหเข้ามาเลยนะครับรถนักก็มาบนจอดต่อกันครับแต่ตอนนี้คัดตอนนี้เห็นกล้วยสีสม้มนั่นก็คือเขาตัดครับ นับจากคัดที่มีกลวยทัดมาทัดมาก็คือยังไม่ได้ลงนะครับอันนี้ก็คือชุดที่ลงนี่ออกไปลงลงแล้วเขาก็มาจอดรถเปล่าตรงนี้ครับรของผมก็ตัวฮีโน่1 7เจ็ดแรงครับตัวที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับของผมแถวที่สองดันดานนั้นจะเป็นแถวแรกครับ ก็รอช่างรถเปล่าเมื่อวานมาติดคิวครับเมื่อวานชลาใจไปหน่อยมาค่ำบอันนี้ก็เป็นโลกแป้งเยี่ยมพิงนะครับเสืองสางก็รถจะทยอยเข้ามาเลยนะครับนี่ทังเกตรด,ดูนะนนก็เตรียมขึ้นช่างรถนะครับบัดเปอร์เซ็นต์แป้งพ่า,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 าพชาวเ็มาแป้งดีอยู่ครับได้25่บาปเบาท80 ช่วงนี้มั่นอยู่ที่ราคา3.10บาทนะครับปายถ้า30%ก็จะมีช่วงที่พลิกเลยเป็น30%นี่3.40บาทนะครับหลายทันมาเนียว3บาทครับมาได้ขายได้3บาทบแะไก็ไล่มาเลยครับใช่ไหมนะรถนักมาต่อครับวันนี้ก็อากาศต้องบอกว่า โคตรเย็นเลยครับมาเช้าเดี๋ยวมาตอนเช้าเดี๋ยวเย,ยือกเลยครับด้านหลังที่เห็นอยู่ทั้งด้านหลังนะั่นก็เป็นหนูเขารถพวกรถไม่มีดับนะครับเขาจะขึ้นไอตรงปลายยินดีตอนรับนะครับขึ้นไปจอดรอที่จะขึ้นแทนดับครับ ครัคับไอันี้แถวหครับไปแานึ่งหนึครับอแถวสอง Let's คนคนอยู่ไทยขบวนก็ไม่บอกน้องอันไหนแถวหนึ่งแถวสองเผื่อรถนักเต็มฝั่งหนึ่งเขาจะได้มาจอดทางนี้ครับโอ้รถนี้ก็สวยนะเด็กรถหลุนเก่าครับจ่เท่นะครับนี่ผมว่า นานาสดใจครับสวยดีลุลลลลลกการรถรถนักเขามาเลยนะครับเนี่ยตุ๊กตุ๊กเท่าเดียวเสียงดังครับตุ๊กเสียงดังธรรมดาโอ้ถอดไทยเท่เลยนะตุ๊กตุ๊ก คดีแลบลายครับเกดืดอะไรน้อเลยต่อเองนะว่าต่อแถวนี้เลยโอเคคลิปเด็กก็คงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับมีอะไรก็ขอมมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ